จัดรถตู้เข้าใหม่เกียร์ออโต้เบาะหนัง วี ไอ พี กับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า Toyota Venturi เครื่อง สามจุดศูนย์ จี สภาพสวยๆออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถเข้าใหม่มาให้สำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้เกียร์ออโต้เบาะหนัง วี ไอ พี ปีใหม่ๆ สภาพสวยๆ มาจัดคันนี้เลย Toyota Venturi นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าโครเมียมสภาพสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมโลโก้กึ่งกลางของตัวรถนะคะ ตัวนี้ได้ไฟหน้าแฮโลเจน สภาพสวยๆนะ กรอบไฟหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวทั้งสองฝั่งนะคะ ในส่วนคันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้พร้อมแล้วด้วยนะคะ สภาพสีตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานเลยลูกค้าจ๋าสภาพด้านข้างตัวรถ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อและไม่มีกรอไมล์ตัวรถของเราไม่มีรถติดแก๊สนะคะ ตัวเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมสภาพสวยๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลย ตัวนี้ได้ล้อแม็กเดิมโรงงาน น้องแป๊บเปลี่ยนยางมาให้ใหม่นะคะ เป็นยางแม็กซิส สภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ ได้ยาง สองศูนย์ห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ เป็นขอบยาง สิบห้า ตัวนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบเก้า สภาพตัวรถก็คือยังสวยงาม สภาพดอกยางสามารถพร้อมใช้งานได้แบบยาวไปเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้เบ้ามือจับนะคะ ก็เป็นโครเมียมมาให้ ตัวกระจกนะคะ จากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ นี่ สภาพสวยๆเลยนะคะ ตัวสีรถต่างๆนี่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายในกันต่อเลยตัวนี้นะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อเลยเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆนะคะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ มีให้เห็นแบบเด่นชัดนะลูกค้าเนาะนี่เม็ดอาร์คด้านบนก็มีมาให้เห็นนะคะ สภาพสวยไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอน ลูกค้าจ๋ามั่นใจได้เลยที่นี่เราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A มามอบให้ลูกค้า เดี๋ยวมาดูตรงแผงประตูอีกนิดนึงลูกค้าจ๋า ตัวนี้หัวน็อตก็สวยเดิม ไม่มีรอยแกะหรือรอยแต้มสีมาแต่อย่างใดนะคะ สวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยลูกค้า นี่ในส่วนของตัวแผงประตูนะคะ ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปสภาพสวยๆ ตัวกระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะ สวยกิ๊บไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สภาพด้านข้าง มาดูตรงบานประตูนะคะ ตรงนี้ก็ยังคงสภาพสวยเดิม ตัวเม็ดอาร์คตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยแกะรอยขันแต่อย่างใดเลย สภาพสวยงามมากแถมแป๊บพามาชมในส่วนของรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะ เบ้ามือจับก็อย่างที่บอกเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ สภาพด้านข้างเวนจูรี่อักษรต่างๆ ก็เป็นโครเมียมสวยๆเดี๋ยวแป๊บพามาชมสภาพบอดี้ภายในนะคะ ประตูบานเลื่อนต่างๆ ก็สามารถเปิดได้ทั้งสองบานนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับ Toyota Venturi เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตขึ้นไปด้านบนนะคะนี่สภาพภายในสวยงามตัวนี้พิเศษของเขาจะเปิดประตูได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลย ลูกค้าจ๋า นี่เปิดได้กว้างนะคะ บอดี้ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง วี ไอ พี นะคะ สภาพสวยๆนะคะ นี่เป็นเบาะ วี สามแถวนะคะ สภาพภายในตัวนี้นะคะ ก็กว้างอยู่ลูกค้าจ๋าเป็นเบาะหนังสีดำมีเข็มขัดนิรภัยมาให้นะคะ ทุกที่นั่งเลยนะคะ ในส่วนของตัวฝ้าเพดานด้านบนต่างๆนะคะ สภาพสวยงาม ไม่มีรอยเจิมมาแต่อย่างใดนะคะ ช่องแอร์ต่างๆ ระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ช่องแอร์ต่างๆ ก็สามารถปรับระดับความ นี่เลยนะคะ ช่องแอร์ต่างๆ ปรับได้เลย ในส่วนของสภาพภายในก็อย่างที่บอกนะ รถสวยงามเปิดได้ทั้งสองบานนะคะ สภาพสวยๆเลย นี่เนี่ยแป๊บขออนุญาตนะคะ ในส่วนของตัวเบาะตัวนี้นะคะ ก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะ ตัวนี้ปรับได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เบาะคู่หน้า เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวรถกันต่อเลยนะคะ นี่ให้ดูรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อเลย คันนี้สภาพเม็ดอาร์คคนสวยนะ ตรงนี้เป็นรอยฝุ่นลูกค้าจ๋า ให้เห็นยาวๆไปจนถึงแถบด้านหลังกันเลยนะคะ หัวน็อตตรงบานเลื่อนก็ไม่มีรอยขันรอยแกะนะคะ ลูกค้าจ๋าฝั่งด้านบนก็มีเม็ดอาร์คนะคะ สวยๆ มีโครเมียม รอบคันไปจนถึงด้านหลังนะคะ นี่สวยงามมากลูกค้าจ๋า ขออนุญาตนะคะ นี่ในส่วนของไล่มาเลยนะคะ ตัวสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ก็มีมาให้ครบนี่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะคะ ทางขึ้นลงบันไดตรงนี้นะคะ มีมาให้พร้อม สภาพการใช้งานตัวรถบอกได้เลยว่าเขาใช้งานมาแบบดีมากนะคะสำหรับเจ้าของเดิมนะคะ นี่ตัวบานเลื่อนก็สามารถเปิดปิดได้เลย ตัวนี้นะมาดูสภาพด้านข้างนะคะ ตัวกระจกอย่างที่แป๊บบอกนะ ตัวนี้ก็จะกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้า ไล่มาเลยนะคะ นี่ ตัวล้อก็ได้ล้อแม็กอลอยเดิมโรงงาน สภาพสวยๆตัวรถอย่างที่น้องแป๊บบอกนะคะ มีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์สูงสุด สอง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล เดี๋ยวมาดูสภาพบอดี้ด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ลูกค้า ตัวสีรถนะคะ เคาะฟังเสียงได้เลย สีเดิมนะคะ สภาพสวยๆ อักษรนะคะ โตโยต้าโลโก้นะ รุ่นรถนะคะ ก็มีมาให้ครบนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมสภาพสวยๆ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีก สอง จุดนะคะ ลูกค้าจ๋า ในส่วนของตัวกระจกก็อย่างที่บอกตัวนี้ได้กระจกจากศูนย์โตโยต้า มีกระจกมองหลังมาให้นะคะ ตัวปัดน้ำฝน กระจกไล่ฝ้า หรือไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้ครบเลย ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้ด้วยนะ มากกว่า สามสิบ รายการ เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของรายละเอียดบอดี้ภายในด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่เปิดง่ายๆนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีพื้นที่นะคะ ในการวางสัมภาระกระเป๋าเดินทางต่างๆได้หมดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวสภาพตัวเบาะต่างๆ ก็ยังสวยลูกค้าจ๋า ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดการชำรุดนะคะ หรือว่ารอยขีดข่วนนะคะ ด้านหลังตรงนี้สภาพสวยเดิม เดี๋ยวมาดู ไล่มาเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวโช้คนะคะ รองรับประมาณน้ำหนัก สามถึงสี่ กิโลนะคะ ตัวนี้ได้หมดเลย เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ นี่หัวน็อตต่างๆ สวยเดิม เดี๋ยวแป๊บให้ดูไล่มาตั้งแต่ฝั่งซ้ายมาถึงฝั่งขวานะคะ นี่สวยๆ เม็ดอาร์คสวยเดิมนะคะ ฝากระโปรงไม่มีรอยแกะหรือรอยเปลี่ยนมานะคะ นี่ไล่มาให้เห็นนะ สภาพเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตต่างๆ สวยเดิมอยู่ครบนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เปิดปิดใช้งานได้ง่ายลูกค้าจ๋า นี่ คงด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็คงสภาพสวยๆนะคะ เราใช้เล็กจิบได้เลยนะ ตรงนี้ สวยเดิมไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะ เพราะว่าเม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมอยู่ครบลูกค้าจ๋า นี่ สวยๆ พร้อมวิ่งงานตัวนี้จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้เลยลูกค้าจ๋าจัดง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ เปิดประตูได้สองฝั่ง ในส่วนของตัวกระจกก็จากศูนย์โตโยต้านะคะ บานหลังตรงนี้ และนี่อีกหนึ่งบานก็จากศูนย์โตโยต้ามาให้เช่นเดียวกัน สภาพตัวรถอีกฝั่งหนึ่งก็สภาพสวยเดิม ตัวยางก็นำไปเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นดอกยางหนาปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้ นี่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายในกันอีกนิดนึงนะคะ สภาพตัวรถอย่างที่บอกนะ สวยเดิมมากๆลูกค้าจ๋า นี่ ประตูบานเลื่อนต่างๆนะคะ ตัวเม็ดอาร์คด้านบนนะคะ สวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยโดนมานะคะ อย่างแน่นอน เดี๋ยวไปให้ดูเม็ดอาร์คอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้ดูกันแบบทุกบานไปเลยลูกค้าจ๋าแข็งนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้รอยฝุ่นนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ได้ทำสีมา นี่ สวยๆนะคะ หัวน็อตสวยเดิมมากตัวนี้ ไม่มีรอยแต้มสีมานะคะ ใครอยากได้รถตู้นะคะ ในส่วนของตัวเวนจูรี่นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยเป็นรถครอบครัวก็ได้ ใช้วิ่งงานก็ได้หมดเลยลูกค้าจ๋า ตัวตรงสติกเกอร์ต่างๆ หัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมากตัวนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนออกรถนะคะแป๊บจะมีในส่วนของตัวค้อนทุบกระจกและถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นระบบ safety ความปลอดภัยในตัวรถนะคะ เดี๋ยวมาดูบานประตูฝั่งคนขับกันต่อเลย ตัวนี้นะคะ แผงประตูสวยเดิมลูกค้าจ๋า ไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยเปลี่ยนมานะคะ เม็ดอาร์คกลมสวย เป็นพลาสติกสีดำขึ้นรูปตัวนี้ กระจกมองข้างฝั่งคนขับนะคะ เป็นออโต้นะคะ ลูกค้าจ๋า ระบบ central lock มีมาให้ ตรงแผงประตูกันต่อเลยตัวนี้ สภาพหัวน็อตสวยเดิมมาก นี่ สภาพสวยๆ ไม่มีรอยแกะมานะคะ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวกุญแจรีโมทมีมาให้ถึงสามดอกเลยลูกค้าจ๋านี่ มีมาให้ครบนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าสภาพสวยๆนะคะ ฟังก์ชันวิทยุต่างๆ สามารถใช้งานได้ปกติเลย ตัวฝ้าเพดานด้านบนต่างๆนะคะ ก็สภาพสวยเดิมลูกค้าจ๋าไม่มีรอยเจิมรอยขีดข่วนหรือรอยชำรุดแต่อย่างใด ตัวน้องสภาพคือสวยงามมาก เดี๋ยวแป๊บพามาชมนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดตัวนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สภาพสวยเดิมมากตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าใช้สำหรับ Toyota Venturi เนี่ยแป๊บให้ดูในส่วนของตัวแผงประตูนะคะ บานคนขับกันต่อเลยตัวนี้ เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ลูกค้าจ๋านี่ สวยๆเดิมๆนะคะรถสีเดิมมากลูกค้าจ๋า ให้ชมทั้งสี่บานประตูลูกค้าสามารถเพิ่มความมั่นใจในการซื้อรถผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคก็สามารถมั่นใจในส่วนของรายละเอียดตัวรถที่แป๊บนำมาให้คุณลูกค้าได้ชื่นชมนะ หัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมากตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ลูกค้าจ๋าสติกเกอร์ต่างๆ ไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยดึงนะคะรอยเปลี่ยนมาแต่อย่างใด เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดตัว ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ กันต่อเลย นี่สภาพบอดี้ทั้งอีกฝั่งหนึ่งก็สวยเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวกระจกต่างๆ ไม่มีรอยแตกนะคะ เดี๋ยวลองมาดูฝากระโปรงด้านหน้ากันต่อเลยจ้า ตัวนี้นะคะ สภาพด้านหน้าก็สวยเดิมลูกค้าจ๋าเปิดปิดใช้งานได้ง่าย มาดูฝั่งขวาของตัวรถกันต่อเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับกับเพื่อนนะคะ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมากกว่า สามสิบ รายการนะคะ ดูส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่นะคะ พวกเปลี่ยนของเหลวต่างๆนะคะ นี่สวยเดิมมากลูกค้าจ๋าซีลเดิม อาแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดมอกตรวจเช็คได้นะคะ นี่มาดูฝั่งซ้ายของตัวรถกันต่อเลยนะคะ น็อตต่างๆไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงก็มีตัวสติกเกอร์ต่างๆมีมาให้ครบเลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์ค กลมๆสวยๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวตัวนี้ฝากระโปรงเดิมๆก็จะมีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้ด้วยค่ะ นี่สีสวยเดิมๆเลยลูกค้าจ๋า สภาพห้องเครื่องนะคะ ด้านหน้าก็สวยเดิม ตัวนี้ รับประกันอย่างที่แป๊บบอกนะคะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์สูงสุด สอง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนลูกค้าจ๋า นี่เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องของตัวรถกันต่อเลย รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเครื่อง เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ห้องเครื่องก็จะอยู่ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ลูกค้าจ๋า นี่เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกให้ด้วยนะ เราเปิดล็อกแบบนี้ได้เลยนะคะ เปิดล็อกง่ายๆนะคะ ตัวนี้ นี่ ขออนุญาตนะคะ นี่ดึงแบบนี้ได้เลยลูกค้าจ๋า สภาพห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ สภาพสวยๆ นี่ดูกันแบบชัดๆนะคะ เครื่องยนต์สภาพสวยเดิมไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะ หรือยกเครื่องมาแต่อย่างใดลูกค้าจ๋า ก่อนออกรถต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะ เช็คในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ ก่อนออกรถตัวนี้สามารถตรวจสอบ ในส่วนของรายละเอียดแผ่นเพจได้เลยจากลูกค้าจ๋า ตัวนี้นะคะ รหัสเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี เอฟ ที วี เป็นปี สองพันสิบเก้า เลยลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ นี่สภาพห้องเครื่องฝากระโปรงนะคะต่างๆ ตัวน็อตนะคะ แผงกันความร้อนก็มีมาให้ เม็ดอาร์คกลมสวยเลยลูกค้าจ๋า นี่ห้องเครื่องสภาพสวย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยลูกค้าจ๋า ใครที่สนใจในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ Toyota Venturi คันนี้นะไปบอกได้เลย ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคไปก็มีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ส่งมอบรถให้ถึงที่ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคคันนี้อีกครั้งนะ คันนี้เป็น Toyota Venturi เครื่อง สามจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า สภาพสวยๆ ค่าตัวน้องอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดราคาสุดพิเศษมาให้สิ้นปีนี้นะคะ ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทตลอดสัญญานะคะ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถจัดไฟแนนซ์ป้ายขาว ป้ายฟ้า ป้ายเหลืองได้นะคะ จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะแป๊บจัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมาให้สำหรับเดือนนี้สนใจก็สามารถโทรหาแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า นะ สนใจรถยนต์มือสองสภาพสวยๆ คิดถึงเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ บ๊ายบาย